สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับทุกท่านสำหรับคดีน้องชมพู่คดีบ้านกกอกหรือคดีลุงพลนั่นเองนะครับ ผมนี่ไม่ไม่อยากจะอัดคลิปเลยนะทุกท่านเพราะอะไรหลายวันมานี้นะครับผมมันบวมยังไม่หายเลยนะครับนี่ สิวหัวช้างขึ้นแล้วมันมันไข่ปึงตรงนี้เลย นะ ช่วงนี้ก็ติดตามสถานการณ์ชายแดนนะครับเป็นหลักนะครับผมก็นำแต่ละช่องนี่วิเคราะห์มาลง ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องประชาชนได้ฟังกัน แต่ทีนี้นะครับใน ระหว่างนี้นะครับผมวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็จะ เริ่มอัปเดตคดีบ้านกกอกนะครับคดีน้องชมพู่เดี๋ยววันไหนไปบ้านกกอกเดี๋ยวจะแจ้ง เอฟ ซี พี่น้องประชาชนอีกทีหนึ่งช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปมันจบดันขึ้นฟีดเปิดการมองเห็น นะ เราก็ รอกันมาน่าจะประมาณสักหกปีได้เข้าปีที่หกพอดีก็คือปีนี้ปีที่หก เกินห้าปีแล้ว นะครับก็อยู่ในชั้นอุทธรณ์ จะเท้าความให้ฟังสักนิดนึงบางคนอาจจะแบบว่าไม่ได้ติดตามตลอดหรือห่างหายไปนาน นะครับแล้วสื่อก็ อาจจะตีน้อยลงหรืออาจจะไม่ตีเลยนะครับก็แต่แต่คิดว่าวันที่สิบสามสิงหาคมนี้นะครับ สื่อทุกช่องนี้ก็ต้องออกข่าวอยู่แล้วเพราะว่าจะมีคำพิพากษาออกมานะครับแม้ว่าทางฝ่ายลุงพลเองเนี่ยนะครับไม่อนุญาตให้ไปสัมพงสัมภาษณ์ นะครับเออเห็นว่ามีสื่อติดต่อไปนะครับเออแล้วก็แบบว่าทางเขาก็แบบไม่สะดวก นะเออแต่ถ้าคำพิพากษาออกมาแล้วนี่นะครับยังไงผมเชื่อว่าก็คงไม่ทิ้งแหละนะครับก็คงแบบมาอัปเดตว่าเออนี่คำพิพากษาออกมาแบบนี้แบบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรก็ว่าไป นะครับแต่ว่าจะให้สื่อนี่ไปเกาะติดไปอยู่พื้นที่อะไร ทุ่งนาที่อะไรอยู่บ้านจำปาดงอ่ะนะครับผมลานพญานาคอะไรเนี่ยก็คง เขาคงไม่ให้ไปอ่ะนะ <laughs> คิดว่านะเพราะว่าล่าสุดนี้ก็ได้ยินข่าวมาว่าเขาไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เพราะว่า โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอืม แต่แน่นอนว่าทางฝั่งแม่น้องชมพู่เองนะครับผมทางฝ่ายโจทก์ร่วม นะครับ อืม ก็น่าจะให้สัมภาษณ์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องการให้มันมันมีมีแสงอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมให้มันมีพื้นที่ คนจะได้รู้คนจะได้ติดตามอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็จะได้ทำช่อง นะครับผมต่อไป นะอืมทีนี้นะครับย้อนกลับไปนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็มีการอ่านอ่านคำพิพากษา ศาลชั้นต้น นะครับว่าทางลุงพลเนี่ยนะครับ ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับผมโทษจำคุกสิบปีแล้วก็พรากเด็กไปจากบิดามารดาไม่เกินสิบห้าปีก็โทษจำคุกสิบปีรวมไปแล้วเป็นยี่สิบปีนั่นเองส่วนจำเลยที่สองป้าแตนก็ศาลยกประโยชน์ให้ นะครับแต่ว่าทาง โจทก์นะครับผมเขาก็ยื่นนะครับมาที่ชั้นอุทธรณ์นะครับผมว่า ให้ลงโทษแบบเดิมตามศาลชั้นต้นที่สู้กันไป นะครับนี่ก็เลยรอว่า ศาลอุทธรณ์นะครับผมจะมีผลออกมาว่าอย่างไรในวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้เวลา เก้าโมง นะครับเราก็จะไปเกาะติดกันที่หน้าศาลแม้จะช่องสื่อหลักสื่อใหญ่ช่องเล็กช่องน้อยฝั่งไหน ฝั่งลุงพลหรือฝั่งแม่น้องชมพู่ไม่ไปก็ตามผมนะฮะจะรายงานอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะสอดส่องอยู่ตรงนั้น นะครับอืม แต่คำพิพากษายังไงมันก็ต้องออกมาโลกออนไลน์อยู่แล้วไม่ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง นะแต่ปีที่แล้วนะครับผมศาลท่านใจดีนะออกมาแล้วก็ให้สแกน คิว อาร์ Code แล้วให้ไปดูคำพิพากษา นะครับเออเมื่อเมื่อปีเออไม่ใช่ปีที่แล้วอ่าคำพิพากษาศาลชั้นต้นนั่นแหละปีหกหกนะครับผมเออปีหกหกนะ ก็นั่นแหละครับแต่ปีนี้ก็ เขาจะให้ยังไงเราก็ไม่รู้เนาะแล้วก็แต่ผมเชื่อว่าสื่อหลักถ้า ถ้าเกิดว่าสื่อหลักแบบส่วนกลางเขาไม่ได้ลงอ่ะนะครับก็อาจจะเป็นพวกสติงเกอร์เหมือนเดิมก็คือพวก สื่อข่าวท้องถิ่นที่อยู่ในพื้นที่อะไรเงี้ยเขาก็คงจะไปทำข่าวให้อยู่แหละนะครับถ้าทิ้งเลยมันก็ ยังไงอ่ะนะครับน่าเกลียดเกินไปเพราะอะไรเพราะสื่อก็เป็นคนปั้น นะครับปั้นคดีนี้ขึ้นมานะไม่ใช่ปั้นคดีสิปั้นลุงพลป้าแตน <laughs> นะครับจนเขาแบบ รวยรวยแล้วรวยอีกนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะนะครับเป็น เป็นโชคของเขาแล้วกันนะครับผมนะผมนี่คือชิวๆเลยนะติดตามผมไม่ได้สนใจแล้วนะว่าอะไรยังไงแต่เราก็อยากรู้ผลสุดท้ายผลสรุปนะครับแล้วน้องชมพู่นี่จะได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่า นะตอนนี้สถานการณ์ของยูทูบเบอร์ยูทูบป้าเนี่ยทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายลุงพลป้าแตนฝ่ายแม่น้องชมพู่ นะครับ ก็น่าจะเพลาลงนะเพราะว่าช่วงนี้หลายช่องก็ไป ไปติดตามข่าวชายแดนไปติดตามข่าวเขมรไปติดตามข่าวกัมพูชา แล้วมันมีความโชคดีตรงที่ว่ายูทูบเบอร์กกอกเนี่ยหลายคนนะทั้งสองฝ่ายเลยนะหลายช่องนะครับผมไม่ได้ระบุว่าช่องไหนนะก็ปากจัดด่าเก่งอยู่แล้วนะครับผมก็เคยพูดนะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่แบบเขายังด่ากันอยู่นะพวกกกอกนะยังด่ากันอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่กระแสชายแดนดังๆผมก็พูดเล่นไปในช่องพี่เอเฮียวิเชียรบันทึกไว้ในวันวานว่าเนี่ย ทำไมเขาไม่มาด่าเขมรว่าด่าเก่งกันขนาดนี้ ไม่ทันไรครับทุกท่านแห่กันมาด่าเขมรกันหมดเลย ตั้งหลายช่อง เรื่องคนดูเยอะด้วยนะคนชอบไงถ้าด่าด่าเนี่ยคนชอบนะครับก็ดีแล้วแหละนะครับผมไปด่าเขมรบ้าง <laughs> ไม่ใช่นั่งด่าแต่ยูทูบเบอร์กกอกนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังส่วนผมผมก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจนานแล้วนะนะครับนานแล้วนะครับผม เพราะว่า รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเกิดประโยชน์สักเท่าไหร่เราก็เลยแบบถอยออกมานะครับแต่ตอนนี้นะครับผมคดีน้องชมพู่มันใกล้แล้วนะครับใกล้อ่านคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ นะครับเขาก็จะส่งคำพิพากษามาจาก ขอนแก่นภาคสี่นะครับผมศาลอุทธรณ์ขอนแก่นภาคสี่ส่งมาที่ศาลมุกดาหารให้ศาลมุกดาหารได้อ่านวันที่สิบสาม นะครับ ทางโจทก์ร่วมเนี่ยก็ผมคิดว่าเขาน่าจะไปนะวันที่สิบสามทางฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่แต่พ่อแม่น้องชมพู่เนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับทุกท่านเขาเลิกกันแล้วนะ นะครับตามข่าว เลิกกันแล้วใครที่เป็น เอฟ ซี ก็จะรู้อะนะแต่ว่าเขาจะไปด้วยกันหรือเปล่าอันนี้ก็ เขาก็น่าจะแยกแยะได้แหละมั้งนะครับเขายังไงเขาก็เป็นพ่อเป็นแม่เนาะก็น่าจะ ก็น่าจะอาจจะไม่ได้ไปรถคันเดียวกันหรือด้วยกันแต่ว่าก็คงจะไปในศาลเจอกันอะไรเป็นปกติได้ นะครับก็ยินว่าแยกกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนทางฝ่ายจำเลยเองแน่นอนต้องมาอยู่แล้วไม่มาไม่ได้เพราะเป็นจำเลยแต่จะโจทก์นี่ไม่ไปก็ได้ นะครับ เออ นั่นแหละครับก็ว่ามันจะมีดีกงดีกาไหมเราก็ต้องลุ้น แน่นอนว่าทางฝ่าย เอฟ ซี ทางฝั่งแม่น้องชมพู่นี่ฝ่ายโจทก์ร่วมนี่นะครับ อ่า ก็ ลุ้นอย่างหนักเหมือนกันว่า จะยืนศาลชั้นต้นหรือเปล่า อ่าส่วน เอฟ ซี ทางฝั่งลุงพลป้าแตนก็ต้องมองว่าศาลจะยกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ต้องก็ต้องเล็งไปตรงนั้นนะครับเออ เอฟ ซี ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอืม แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราก็อยากเห็นกระบวนการยุติธรรมอย่างแท้จริง นะครับให้มันชัดเจนแต่ถามว่าศาลชั้นต้นนี่ตัดสินออกมานี่สมเหตุสมผลไหม อันนี้ส่วนตัวผมผมดูแล้วผมว่าก็สมเหตุสมผลนะก็ชัดเจนดีละเอียดดีนะครับแล้วก็มีเหตุมีผล นะ แต่อย่างไรก็ตามมันมีสามศาลครับทุกท่านก็ต้องรอว่าศาลอุทธรณ์ว่ายังไงและฎีกาจะไปถึงหรือเปล่า นะครับหรือมันจะจบที่ศาลอุทธรณ์ก็เป็นได้ นะครับฎีกาเนี่ยยื่นได้แหละส่งยื่นไปได้แต่ถามว่าฎีกาจะรับเรื่องหรือเปล่าไอ้ไหมมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับตอนนี้หลายช่องก็ผมคิดว่าน่าน่าจะกลับมาพูดกันบ้างแหละแต่ว่าอาจจะ ไม่รู้เลยนะพวกด่ากันยังด่ากันอีกหรือเปล่านะผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าก็ไม่ไม่ได้เกาะติดแล้วแต่ว่ามันมีช่วงนึงนั่นแหละที่เขาก็เริ่มมา เรื่องชายแดนนะเริ่มไปด่าเขมรกัน นะอืม ผมก็เดินทางวันนี้ก็เลยมาแจ้งข่าวทุกท่าน นะครับเดี๋ยวเดินทางไปวันนี้แล้วก็ไปอยู่ที่มุกนะครับอืม ก็อยู่ยาวไปถึงวันที่สิบสามแหละที่คิดไว้นะครับผมสิบสาม สิบสี่ผมก็มีธุระนะครับก็จะอยู่ถึงสิบสามท่านใดที่สนใจนะครับผมอยากจะไปก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะเบอร์โทรผมศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า หก ศูนย์ แปด เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้า หก เบอร์ผมก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยเผื่อว่าท่านใดอยากจะอยากจะไปชมคดีนี้ อยากจะเดินทางมุกดาหารอยากจะถามทางอยากจะถามที่พักอยากจะถามนู่นถามนี่เลยก็สอบถามเข้ามาได้เบอร์ผมทิ้งไว้ให้แล้วนะเป็นเป็นเบอร์ไลน์นะ add ไลน์มาอย่าโทรเลยครับผมถ้าโทรผมอาจจะไม่ค่อยได้รับ นะครับเออก็ประมาณนี้เดี๋ยวยังไงก็ค่อยเจอกัน นะครับทุกท่านผมไปหน้าศาลแน่นอนนะครับส่วนไปบ้านกกอกนี่เกาะติดนะเดี๋ยวผมจะแจ้งผมจะไลฟ์สดนะครับผมไปบ้านกกอกแล้วก็ไปถามคนที่พอถามได้นะครับผมในในบ้านกกอกนะครับอย่างเช่นชาวบ้านที่แบบเคยออกข่าวและไม่เคยออกข่าวอะไรอย่างเงี้ยว่า รู้สึกยังไงแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างที่ศาลจะพิพากษาในศาลอุทธรณ์ นะครับอืม ก็ก็ประมาณนี้โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันเหมือนเดิมสวัสดีครับ